Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel inside. Desert sky.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามดูเพื่อความบันเทิงรื่นเริงใจกันนะครับ
กราบสวัสดีคนดูทุกคนแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับพบกับโกเล็กอีกเช่นเคยนะ กับช่อง kolek99 นะครับอ่าโกเล็กยังอยู่กับเกมสล็อต pg เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกมอียิปต์นะทุกคนอ่าอียิปต์นะครับ เดี๋ยวขอเข้าเกมก่อนนะจ๊ะอ่าอะไรครับเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ทุนมา สามพัน เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ดูกันเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจัดก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เอา bet สิบ บาทนะ เปิดเทอร์โบด้วยนะครับ เอาไปเลยครับห้าสิบครั้งนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้หรือผมจะเกลือนะ มาครับ อือหือสวยๆครับ เปิดแรกมานะครับ คิวมา สวย เออ คลิปนี้ไม่ว่าจะได้หรือจะเสียผมก็ทำลงเหมือนเดิมนะครับ มา อือหือ อียิปต์นะ อียิปต์นะ โอ้โหสวยครับ วายมาครับ วายมา อือหือวายเล็กเหลือเกิน วายเล็กเหลือเกินนะ <laughs> ต่อไปยาวๆครับ ต่อไปยาวๆ วายสวยๆครับ อียิปต์ไม่รู้ว่าบวกหนักหรือเปล่านะ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อียิปต์นะ แต่ผมอยากจะเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับ เออ มาดิ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเกมไหนแตกตอนไหนเวลาไหนนะ ผมใช้ sense ตัวเองล้วนๆนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ล้วนๆเลย ดูไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้ย มาครับ ขอ scatter อีกตัวนะครับ ขออีกตัว ขออีกตัว ขออีกตัวมาหน่อยแล้ว มาหน่อย โอ้โหนึกว่าจะเร็วนะครับ นึกว่าจะมาเร็ว เอาเอสวยครับ จังหวะนี้ โอ้โห เปิดดอกแรกนะครับ bet สิบบาทได้พันแปดสิบครับ เฮ้ย Q มาดิ Q มา โอ้โห เสียดายนะทุกคน เออ โอ้โห รวดเร็วทันใจจริงๆอ่ะ เฮ้ย โอ้ย super mega win มาแล้วจ้า ดอกนี้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบสี่บาทนะ โอ้ย bet สิบบาทกำไรบานเลยจ้า โอ้โห สวยงามครับ สวยงามนะ เออ ถ้าเป็นคน อ่า ใครที่เล่นแบบนี้กับผมนะครับ แบบแบบเดียวผมนะ ถ้าจังหวะเมื่อกี้เข้าปุ๊บคุณถอนกันออกมาเลยนะครับ ทุกคน เออ อย่าไป เล่นยาวนะทุกคนกำไรพอครับ มากกว่าทุนคือกำไร อุ้ย ถ้ามีเอตรงนี้อีกตัวนะครับ ต่อช็อตยาวเลยเนี่ย มา เฮ้ย ผมว่าวันนี้อียิปต์คลิปนี้อียิปต์มานะครับ อียิปต์น่าจะมาครับ คลิปนี้มา ต่อครับอีกห้าสิบครั้ง เออ มาสิ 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 ไหลมาครับ ไหลมา ไหลมาครับ มากกว่าทุนคือกำไรนะครับ ทุน สามพัน ตอนนี้บวกมาแล้วหกร้อย ว้ามา เอาสิเอาสิ โชว์ครับสวยๆ เกมทุกเกมนะครับจากที่ผมดูนะมันจะแตกเป็นเวลานะครับเป็นช่วงเวลานะครับเป็นช่วงจังหวะนะทุกคนอยู่ที่จังหวะนะครับในการเล่นแล้วก็อยู่ที่ดวงกันด้วยแล้วกันนะครับอ่าใครอยากเข้ากลุ่มนะเข้ากลุ่มสล็อตนะครับหรือรับสูตรสล็อตฟรีนะครับลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์เลยนะทุกคนผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับลิงก์นั้นนะครับรับสูตรฟรีนะครับแล้วก็เข้ากลุ่มลุยสล็อตโก๋เล็กลุยสล็อตฟรีนะครับทุกคน มาแบ่งปันกันนะครับว่าช่วงเวลาไหนจังหวะไหนเกมไหนมันแตกเกมไหนมันเข้านะครับ เอามาครับ โอ้โหถ้าเอมาสวยนะ เสียดายนะ ไปครับลุยต่อกันยาวๆครับมาทุกคน โอ้ยตอนนี้มันเริ่มกินคืนแล้วนะสงสัยมันเข้ามาช็อตแรกนะครับ mega win นะ super mega นะทุกคนมา มา โอ้ย ทำให้ดีใจหรือเปล่าครับเออ เดี๋ยวผมปรับ bet ขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวไม่แน่จะซื้อซื้อ free spin โชว์ให้ดูนะ ว่ามันจะจังหรือเปล่านะครับ free spin ของตัวนี้นะทุกคน เอา มา ไหลมาสิไหลมาสิไหลมา โอ้โห ไม่ต่อเนื่องนะครับเอา สวยครับโอ้โหแถบตั้งยาวนะครับยี่สิบบาทมา ไหลมาลูกตาครับโอ้โหลูกตาไม่เข้านะขาดตัวเดียวโอ้โห เดี๋ยวผมปรับ bet ขึ้นนะครับเออจบตรงนี้ผมปรับ bet ขึ้นเลยนะเอออยากลองเล่น bet สามสิบนะครับเขาเรียก bet หมานผมเลยนะ bet หมานผม <laughs> bet หมานผมต้อง bet สามสิบสองครับนี่จังหวะนี้บัฟเขาให้ไปครับห้าสิบครั้งครับมาทุกคน ขอเข้าฟรีสักทีนะเออแต่ว่าฟรีของเกมนี้นะครับฟรีของเกมอียิปต์มันจะมีให้เราเลือกนะทุกคนเออไม่รู้ว่าใครชอบเลือกแบบไหนนะแต่ผมชอบสีชมพูครับชอบสีชมพูนะ ชมพูหวานแหววโอ้โหสวยครับ อืม มาครับ มาครับขอ free spin สักทีนะครับทุกคนเอาให้ชื่นใจนะเออ เอาให้ชื่นใจนะครับดูจังหวะเล่นที่เป็นนะครับ โอ้โหสวยครับ อืมมาเป็นช่วงๆนะครับคิวมาไหมจังหวะนี้คิวมาไหมคิวโอ้โหไม่เข้าไม่เข้านะ เออ ยังมีกำไรอยู่นะครับไปได้เรื่อยๆนะทุกคน มา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฟรีไปหลายทีนะครับฟรีไปหลายทีนะ อืมมาครับ ปับเขาให้ มาสวยๆครับ free spin ไม่เข้าเลยครับโอ้ยขาดตัวเดียว โอ้โห ไปครับไปต่อนะครับไปต่อ ปั่นสามสิบได้ยี่สิบห้าบาทโอ้โหมาครับวายมีวายซ้ำไหมสวยจ้าวายซ้ำสองครับมาไหลลูกตามาดิอุ้ยวายสามตัวไม่เข้าสักตัวโอ้โห โอ้ย ทำไมพอเบ็ดหนักๆแล้วมันไม่ชอบกันหรือไงฮะเออ มา อุ้ยวายมา โอ้โห คลิปที่ผ่านมาใช้เวลานานเหมือนกันนะครับทุกคนเออผมปั่นเอาจนแบบว่าสู้สุดใจเหมือนกันนะครับทุกคนเออ เดี๋ยวคลิปนี้นะไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะซื้อ free spin เลยนะครับ อุ้ยมาสิ จะได้รู้ว่าปั่นไล่ bet อย่างนี้กับซื้อ free spin ไหนมันดีกว่ากัน free spin น่ะถ้าซื้อแล้วมันเข้ามันก็เข้ามันก็มันก็คุ้มนะทุกคนแต่ถ้าซื้อแล้วมันไม่เข้ามันฟรีนะครับผมเป็นพวกสายชอบไล่ bet มากกว่านะทุกคน อุ้ยแต่ดูเหมือนต้องซื้อ free spin เรียกหรือเปล่าครับเนี่ย เออมา โอ้ช็อตยาวๆไม่เข้านะครับ เสียดายนะครับ ไม่เข้าเลยนะขอ ต่ออีกสักหน่อยดิ เอาอีกสิอีกห้าสิบครั้งสิ เออ รักสู้พักข้าวเหนียวอยู่แล้วครับทุกคนคิวมา วายต่อไหมครับจังหวะนี้ วายต่อไหม วายต่อไหมเออ เออนักสู้พักข้าวเหนียวอยู่แล้วครับเอ้ยเจมาดิโอ้โหมันไม่เลียงนะครับ ฟรีเข้ายากเข้าเย็นจริงๆเลยเฮ้ยเกมนี้ โอ้โห ฟรีเข้ายากเข้าเย็นจริงๆเลย เสียดายตรงที่วิอียิปต์มันไม่คูณนะทุกคนเนี่ยเวลามันไหลมันไม่คูณนะครับ เวลามันไหลมันไม่คูณนะครับ มันดอกใหญ่ดอกเดียวเลยนะเออ เสียดายนะครับถ้ามันคูณนี่จะแจ่มว้าวเลย <laughs> เออ ยังไงก็ฝากติดตามช่องโก๋เล็กเก้าเก้ากันด้วยแล้วกันนะครับฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะทุกคน ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับใครอยากรับสูตรสล็อตระบบ เอ ไอ สองพันยี่สิบสอง ฟรีๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับในคอมเมนต์นะทุกคนผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะ มาครับ โอ้โห ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำให้ดีใจเนี่ยมันขาดตัวหนึ่งเนี่ยพี่ทุกคน โอ้โห มันไงมันได้ช่วงไหลนะครับแถบยาวนะครับเวลามันเสกทีนะเออ พี่เสก พี่เสกโอ้โห ราคาหนักๆไม่เอาใช่ไหมเฮ้ย ราคาหนักๆไม่เข้าให้เลยนะครับ โอ้โห มา มา มามาเอ้ย โอ้ผมว่าเกลือแล้วครับทุกคนนาเกลืออีกแล้ว งาเกลืออีกแล้วครับงานนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกคนของแบบนี้มีได้มีเสียนะครับขอให้เรารู้จังหวะรู้ช่วงเวลาในการเล่นนะและที่สำคัญก็คือดวงเราด้วยนะครับทุกคน เออเออมาครับ โอ้โห เดี๋ยวเหลือดอกสุดท้ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อโถเอ้าสวยครับ จังหวะนี้วายเข้าแล้ว โบ๊ะเข้าให้โอ้โห ก็ยังขาดทุนอยู่เออ มาดี มาดี เออมาดี โอ้โห ลุยต่อครับ อย่าไปยอม มา อืม อุ้ย อุ้ย แหมเดี๋ยวก็ซื้อซะเลยนี่เดี๋ยวขอดูนะครับ ถ้าเบ็ดสิบบาทซื้อเท่าไหร่ ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบเลยครับเดี๋ยวขอลองดูเลยนะเอาดิ ผมชอบสีชมพูนะทุกคนเออ ไม่รอช้าแล้วจัดเลยนะครับทุกคน มาครับ อือหือลีลาจังเลย ลีลาจังเลยสี่ตัวได้ลีลาจังเลย สีชมพูนะครับผมชอบ บางคนชอบสุ่มนะเออผมเอาสุ่มดีกว่ามั้ง ดอกแรกขอสุ่มก่อนแล้วกันครับ ขอสุ่มมาสิบห้ามาสิบห้ามาโอ้โหสิบไม่เป็นไรครับสิบห้ามาสิบห้ามาสิบห้ามาอุ้ยห้าครับโอเคยังดูยังดูดีอยู่ทุกคนยังดูดีนะครับเออไปครับ วายมา ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ถ้าซื้อแล้วคุ้มผมซื้อยาวเลยนะ อุ้ย อืมเกลือแล้วมั้ง โอ้โห เดี๋ยวซื้ออีกดอกหนึ่งผมซื้อสีชมพูเลยครับเนี่ย ถ้าซื้อสุ่มแล้วมันไม่เข้านะครับต้องซื้อสีชมพูเลย มา เซ็นล้วนๆครับที่เล่นอยู่ตอนนี้ เออ มา โอ้ยไม่เข้าแล้วครับทุกคน แบบนี้ไม่ไม่ work เลยครับ เดี๋ยวขอซื้อสีชมพูแล้วกันนะครับรอบนี้ โอ้ <laughs> โอ้ นี่มันช่วงเวลาเกลือใช่ไหมเนี่ย โอ้ตอนนี้เวลา อ่าสิบเจ็ด จุด สามศูนย์นะครับสิบเจ็ดจุดสามศูนย์นะทุกคนไม่ work เลยนะ เอาอีกที ขอซ้ำด้วยกัน โอ้โห ลุยต่อครับขอซื้อสีชมพูแล้วกันครับคราวนี้ ไม่สุ่มแล้วเอาชัวร์เว้ย เอาชัวร์ไปเลย ก็ตัวเดิมไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เอาลุย โชะอือหือ โชะมา ไหลๆหน่อยเร็วขอไหลๆหน่อยเร็ว อืมทีเดียวเองอะ ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ อุ้ย อ้าว อุ้ยมาครับ อือหือ อือหือ ใจวิวอีกแล้ว โอ้โห หัวจะปวด ไม่เป็นไรครับ โอ้ย ห้าโมงครึ่งสัญญาว่ากูจะไม่แตะอีกแล้วอียิปต์กูจะไม่แตะมึงอีกแล้วอียิปต์ห้าโมงครึ่งเนี่ย โอ้โหทุกคน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอา bet สี่บาทครับ bet สี่บาท เอาดิ โอ้ เอาเร็วๆไปเลยนะครับ โอ้ยสามพันนะครับไม่น่าเลยสีเขียวไปเลย สีเขียวไปเลยครับ เออ มา ดอกสุดท้ายเลยครับมา ดอกสุดท้ายเลยครับมา มา มาครับ โอ้ยอีกสิบเจ็ดครั้งครับ มาเออ เออโอ้โห เอาหน่อยสิมากันเขียนอือหือ ไม่ไงไม่เอาวะ โอ้ย น่าจะไม่ไม่ไหวนะครับน่าจะเกลือนะเออ โอ้โห ไม่เป็นไรครับใจเราสู้นะทุกคน เดี๋ยวต้องมีนัดล้างตานะครับเดี๋ยวต้องดูช่วงเวลาก่อนนะว่า อ่าเวลาไหนนะครับวันนี้เวลาไหนนะครับที่ว่าเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะทุกคน โอ้โห อันนี้ผมว่าได้เป็นเวลาเกลือแล้วครับทุกคน เอา ไม่ไหลเลย มาครับ โอ้โห น้ำตาจะไหล อุ้ย น่าจะเกลือแล้วทุกคนเออ โอ้เรียบร้อยครับเกลือครับเกลือเห็นเห็น โอเคครับทุกคนโอ้โห เรียบร้อยครับยังไงก็ต้องมีนัดล้างตานะครับวันนี้นะเออวันนี้นะครับวันอังคารนะครับวันอังคารนะตอนอ่าห้าโมงครึ่งนะครับไม่ work นะครับอียิปต์นะทุกคนเอาละครับใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับฝากกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับอยากดูเกมไหนดูเกมอะไรนะครับคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามโก๋เล็กกันด้วยนะครับส่วนใครนะครับอยากอ่า เล่นเกมที่อยู่ในในในคลิปนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับโก๋เล็กลุยสล็อตและได้รับสูตรสล็อตระบบ เอ ไอ สองพันยี่สิบสอง ฟรีนะครับลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับอยู่ที่คอมเมนต์นะผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวก่อนแล้วกันนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ